อยากให้เบลพูดถึงงานวันนี้นิดหนึ่งว่าเรามาเป็นพิธีกร
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลเลลาณีทศพรค่ะ วันนี้เบลก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ในงาน Beyond Blockchain Experience Future of Blockchain สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอเทคโนโลยี Blockchain ที่บอกเลยว่าข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแชมป์นะคะ ที่เป็น founder of I Learn A Lot แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอีกถึง สาม ท่านด้วยการบินตรงมาจากเกาหลีเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ที่จะได้พูดคุยกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะ
ปกติเรารับงานพิธีกรอย่างนี้บ่อยไหม
ปกติเบลรับงานพิธีกรค่ะ แต่ว่าปกติแล้วงานพิธีกรที่เบลรับจะเป็นงานที่ค่อนข้างบันเทิงหน่อย หรือว่าเป็นงานคอนเสิร์ต ซึ่งวันนี้เป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานทางการครั้งที่สองเลยก็ว่าได้ค่ะที่เบลรับ แต่ว่าไม่เคยรับงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้มารับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ในวันนี้ค่ะ
ทีนี้ขอพูดถึงเรื่องละครหน่อยนะเรามีเรา on อยู่สองเรื่อง
ใช่ค่ะ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ตอนนี้
อยากให้เล่าให้ฟังแต่ละเรื่องว่าเรารับบทเป็นอะไร
ค่ะ
character ยังไง
ค่ะ ตอนนี้ก็เบลมีละครอยู่ สอง เรื่องนะคะ จะออกฉายทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ ปิดกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องแรกก็คือรักซ่อนรถ อีกเรื่องหนึ่งก็คือดวงใจเจ้าป่าค่ะ และแน่นอน ลุคอย่างเราไม่เคยได้เป็นคนดีเลย รับบทร้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าร้ายในครั้งนี้ก็จะไม่ไม่ร้ายขนาดนั้น จะเป็นร้ายแบบว่ามีดราม่าในเรื่องรักซ่อนรถนะคะ ส่วนดวงใจเจ้าป่าก็จะเป็นร้ายแบบแก่นๆ <laughs> ค่ะ
ก่อนหน้าก็คือได้ชิมลางร้ายมาแล้วเนาะเรื่อง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้เบลเคยรับบทเป็นเงาะในเรื่องหงฟ้าค่ะ เรื่องนั้นต้องบอกว่าแบบร้ายมากไปเดินไปเดินตลาดไม่ได้เลย กลัวโดนทุเรียนมากนะคะ เพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยก็คือแบบรับบทเป็นอ่า slum girl แล้วก็แบบว่าทะเยอทะยานขึ้นมาด้วยการเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเมียน้อยอ่ะแล้วคนนี้ก็จะแบบว่าแซ่บๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยบทก็คือตบหมดไม่สนใคร <laughs> ก็คือเป็นบทที่แรงมากก็ถือว่าเป็นบทครั้งแรกนะคะ ที่ท้าทายมากๆ และในเรื่องอีกสองเรื่องที่เบลฝากไว้ก็ท้าทายเหมือนกันค่ะ อยากให้รอติดตามกันนะคะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
แต่ละเรื่องมันมีความร้ายแตกต่าง
ร้ายแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวละครทุกตัวนะคะ ก็เหมือนเราทุกคนที่มี character ที่แตกต่าง เพราะว่าเราเติบโตกันมาคนละแบบ ซึ่งทุกๆ เรื่องเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้านแบบเข้มข้นมากๆนะคะ เพื่อที่เราจะเอาตัวของเราเองเนี่ยเข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นก็อยากให้รอติดตามจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ชฎาฉัตรในรักซ่อนรถ เป็นตัวร้ายอะไรไม่รู้โดนทั้งเรื่อง ร้องไห้ทั้งเรื่องร้องไห้หนักมากร้องไห้หนักกว่านางเอกอีก <laughs> ค่ะ
มีดราม่า
ดราม่าสุดๆ บอกเลยว่าชีวิตเธอนี่คือแบบจากขึ้นแล้วไปลงแล้วมันจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันค่ะ
อย่างเวลาเบลจะแสดงแต่ละเรื่องเนี่ยมีปรึกษาคุณแม่คุณ แม่ให้คำแนะนำ
เบลปรึกษาคุณแม่ตลอดเลยค่ะเวลาเล่นละครเพราะว่าเวลาได้บทมาเนี่ยเบลก็จะถามความเห็นของคุณแม่ว่า คือแต่ละคนจะมีการตีความตัวละครไม่เหมือนกันค่ะเบลก็อยากฟังในมุมมองของคุณแม่ว่าคุณแม่เห็นตัวละครนี้แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างแบบเอาแค่เอาลุกก่อนว่าเดินมาแล้วคนเนี้ยนิสัยแบบนี้เป็นคนชอบพูดแบบนี้คิดว่าลึกๆเขาเป็นคนยังไงส่วนในเรื่องการทำการบ้านว่าภูมิหลังเป็นยังไงอ่ะเป็นหน้าที่ของเบลเบลต้องไปศึกษาจากบทว่าคนคนนี้ถูกเลี้ยงโตมาแบบไหนสังคมแบบไหนเขาถึงมีความคิดแบบนี้ถึงมีบุคลิกแบบนี้แล้วมีจุดปมด้อยอะไรในใจทำให้เกิดการกระทำนั้นๆในการเล่นเป็นตัวละครตัวนั้นค่ะ
ครับได้ชมปีนี้ไหมครับ
ได้ชมแน่ๆค่ะเพราะว่าปิดกล้องไปครึ่งปีแล้วนะคะก็ภาวนาอยู่ว่าเมื่อไหร่จะออนสักทีเพราะเบลอยากดูมากๆแล้วค่ะสำหรับเรื่องรักซ่อนรถนะคะแต่ว่าดวงใจเจ้าป่าเนี่ยเพิ่งปิดกล้องไปตอนปลายปีที่ผ่านมาค่ะก็คาดว่าเร็วๆนี้แล้วในปีนี้แน่นอนค่ะ
ทีนี้ขอสกู๊ปสงกรานต์นิดนึงเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสงกรานต์เนี่ยเราไม่สาดน้ำกันเบลคิดว่าเราจะมอบความชุ่มฉ่ำด้วยอะไรดี
มอบความชุ่มฉ่ำด้วยอะไรดีเหรอคะ ถ้าไม่สาดน้ำเนี่ยก็เป็นกอดครอบครัวแล้วกันค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดที่ทุกๆคนเนี่ยได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาใช่ไหมคะเบลก็คิดว่าบางทีก็เป็นโอกาสอันดีนะคะหลายๆท่านบางคนก็อาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาได้เจอครอบครัวเบลก็คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วค่ะที่เราจะได้กลับไปกอดครอบครัวของเรานะคะ
เรามีแผนไปไหนกับครอบครัวไหม
ถามว่ามี plan ไม่อยากไปไหนอะสงกรานต์รถติด
อยากอยู่บ้าน
<laughs> คนเยอะใช่ยังอยู่บ้านเบลก็คงแบบสั่งอะไรมาทานที่บ้านกันเพราะว่าตรงกับวันเกิดเบลด้วยค่ะ
อ่า
วันที่สิบสี่เมษายน
ตรงกับสงกรานต์
ใช่ค่ะ
เรามีประสบการณ์ที่ผ่านมากับสงกรานต์ที่แบบว่าสร้างความประทับใจอะไรยังไงให้เราบ้าง
ประสบการณ์ของสงกรานต์ที่ประทับใจจริงๆประทับใจทุกปีเลยค่ะทุกปีเบลชอบไปเล่นน้ำมากคือตามจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสีลมหรือว่าเป็นงานแบบ festival อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบลเป็นคนชอบฟังเพลงชอบดีเจมากเพราะเมื่อก่อนเบลก็เคยเป็นดีเจด้วยนะคะเวลาศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบมาอย่างเงี้ยเบลก็จะไม่พลาดแน่นอนไม่มีทางพลาดแน่นอนงานแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีพวกกิจกรรมประเพณีค่ะอย่างที่เบลบอกไปว่าเบลก็ได้มีโอกาสไปกราบสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเจอครอบครัวแล้วก็ญาติๆที่ในปีหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่เบลรู้สึกรู้สึกว่าเป็นสวัสดีปีใหม่ไทยที่แบบ มันโอเคและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
นอกจากความสนุกสนานในเทศกาลแล้วก็ยังให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่
แน่นอนค่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวไหนเราต้องกินข้าวกันที่บ้านก่อนค่ะต้องมีเวลาให้กับที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกับเพื่อนยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
ครอบครัว โอเคครับฝากผลงานทิ้งท้ายนิดนึง
ได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเบลมีผลงานสองเรื่องรักซ่อนรถกับดวงใจเจ้าป่านะคะทางช่อง เจ็ด เอช ดี รับรองว่าสนุกมันแล้วก็ครบรสจริงๆนะคะยังไงฝากด้วยนะคะ